ค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพามาดูต้นไมยราบ หรือไม้ที่ฝรั่งเรียกว่า sensitive plant นะคะ ทำไมเขาถึงได้ชื่อนี้ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ อีกทีหนึ่ง คือต้นเนี้ย พอมีใครไปโดนเขา เขาก็จะหุบใบนี่ หุบใบหนี ถือเป็นของเล่นอย่างหนึ่งของเด็กเมื่อก่อนเลยนะคะ แต่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จัก ถือเป็นวัชพืชของคนทำไร่ทำสวน ซึ่งกำจัดจัดกำจัดยาก เพราะด้วยความที่เขามีหนามแหลมค่ะ ดูลักษณะต้นมีหนามแหลมค่ะ แต่ตอนนี้ไมยราบกลับมาฮิตอีกตามต่างต่างประเทศ เช่น ไต้หวัน ญี่ปุ่น จริงๆเหตุผลจริงๆที่ที่ต่างประเทศเขาฮิตกันเนี่ย มันไม่ใช่เพราะความสวยงามนะคะ เพราะไมยราบไม่ไม่น่าจะถือว่าเป็นไม้สวยงาม เว้นแต่คนที่ดัดไม้หรือว่าตกแต่งจริงๆ แต่ที่ประเทศเหล่านั้นน่ะ เขาปลูกต้นนี้ เพื่อใช้พยากรณ์การเกิดแผ่นดินไหวค่ะ เพราะเวลาที่เกิดการสั่นสะเทือน ไม้ตัวนี้เขาจะหุบ ก็สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าแผ่นดินไหวนั้นอยู่ในระดับที่อันตรายหรือไม่อันตราย ลองดูนะคะ เราจะใช้วิธีเขย่ากิ่ง แล้วดูซิว่าสะเทือนขนาดไหนเขาถึงจะหุบ
ศูนย์สองหกหกหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกแม่เปลี่ยนเบอร์เลยรอบสองกินแล้วมันเอารอบสองไป
ก็ต้องสะเทือนเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลบางส่วนที่เรารู้มาไม่แน่ว่าพันธุ์ของต่างประเทศเขาจะเซนซิทีฟกว่าของเราหรือเปล่า อย่างต้นที่มีอยู่เนี่ย ก็ต้องเขย่ามากพอสมควรเลยกว่าที่เขาจะหุบ
แสดงว่า
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ได้มาส่วน จะมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็ไมยราบเนี่ย ถ้าในมุมของ คนทำสวนทำไร่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเขาอะเป็นศัตรูพืช แต่ถ้าในมุมมองของหมอยาสมุนไพรไมยราบถือเป็นไม้ดีตัวหนึ่งเลย หมอยาพื้นบ้านจะใช้ต้มกินแค่แก้ปวดหลังปวดเอว
ไปสามรอบสี่รอบ
แต่มีข้อ ควรระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไมยราบเนี่ย เขาจะ ลดความกำหนัด เพราะฉะนั้น เราก็จะเลยจะเห็นบรรดากลุ่มพระนะคะ โดยเฉพาะของสายหลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านจะต้มสมุนไพรไมยราบกินแก้ปวดหลังปวดเอว หรือแก้กระษัยไตพิการ กระษัยก็คือภาวะเสื่อมของร่างกาย ไตพิการก็คือภาวะผิดปกติของ น้ำปัสสาวะ ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็จะต้มไมยราบดื่ม แล้วก็ด้วยความที่ เขามีอาการหุบ หรือว่านอนหลับ เราเรียกว่านอนหลับได้นะ ก็เลยมีความเชื่อกันว่าสมุนไพรตัวเนี้ยสามารถช่วยให้ นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ คนสมัยก่อน ก็จะเอาไปใส่ในที่นอนใต้ที่นอนด้วยซ้ำนะคะ หรือต้มกินเพื่อช่วยให้นอนหลับดีขึ้น แต่ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานๆ นะคะ ไม่ควรใช้ติดต่อกันนานๆ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของไมยราบก็คือ สามารถที่จะตัดลำต้นพวกเนี้ย เอาไปตากแห้ง แล้วก็เอาไปต้ม เพื่อชำระล้าง ช่องคลอดของผู้หญิงนะคะ ช่วยให้กระชับแล้วก็ ปราศจากกลิ่น นะคะ ก็น่าจะเป็นยาดีอีกตัวหนึ่งที่จะเอาไปใช้พัฒนาต่อยอดได้ พอดีไม่มีดอกให้เห็นไมยราบก็ จะมีดอกเป็นพู่ๆสีชมพูนะคะ แล้วก็มีประมาณสามสายพันธุ์ไมยราบต้นที่ท่านเห็นเนี่ยถือเป็นไมยราบพื้นเมือง แล้วก็จะมีไมยราบยักษ์ที่เขาจะมีลักษณะ ต้นตั้งขึ้นกว่า คือไมยราบพื้นเมืองเนี่ยมักจะเลื้อยไปตามพื้น เป็นพันธุ์ดั้งเดิม เป็นไม้นอกที่เข้ามาอยู่ในไทยตั้งแต่นานแล้วนะคะ เอาเข้ามาปลูกเป็นไม้คลุมดินแล้วตอนหลังก็เลยกลายเป็นวัชพืชหรือพืชเอเลี่ยน แต่ก็เข้ามานานมากแล้วจนหมอยาสมุนไพรสามารถเอาไปใช้ประกอบ เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคได้ ส่วนไมยราบยักษ์ อันนั้นสรรพคุณทางยาจะไม่ดีเท่า ต้นนี้นะคะ แล้วก็ มีอีกต้นหนึ่งรู้สึกอาจจะเป็นไมยราบไร้หนาม ซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ต้นนั้นเขาว่ามีความเป็นพิษสูง ก็ไม่ควรจะเอามาใช้ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ไมยราบก็แยกแยะสายพันธุ์นิดนึงนะคะ ถ้าเห็นต้นใหญ่สูงขึ้น ตรง มีความสูงขึ้นมาเลยเนี่ย ก็น่าสงสัยว่าจะเป็นไมยไมยราบ ยักษ์ แต่ไมยราบที่เราควรใช้ควรจะเป็น ไมยราบ พื้นเมืองที่เป็นต้นที่ พาดไปกับดิน กลับมาดู ต้นที่เราจี้เขาเมื่อกี้ ใบที่เราจี้เขาเมื่อกี้ คายออกมาแล้ว ก็แสดงว่าหุบไม่นาน หุบแล้วก็คาย หุบแล้วก็คาย นะคะ นี่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ต้นไมยราบ นะคะ ใครมีข้อมูล มีคำถาม มีประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ วรากรสมุนไพรก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ภูมิปัญญาชาวบ้านกันต่อไป ขอบคุณมากค่ะ